หลังจากกินข้าวกินส้มแล้วแล้วก็มาเบิ่งเขาเจ้าโอ้โจมโจมสองคนที่ท่านี่
คนละเป่าเลยเอ้ย
โอเคเฮานะ
สองคนแล้วหามเอาแข็งแห้งแล้วไหมเม็ดน้อยเม็ดเม็ดใหญ่แล้วเฮ็ดเอานี่
เปิ้นตัวหน้าเปล่า
ชาวบ้านก็วะแข็งแห้งเด้อทุกคนเด้อแบกเข้าแบกอย่างนี้โอ้ยสบายเป่าเข้าเนี่ยบางโน่นนี่มีแต่ผู้หญิงไงอันนี้คนเดียวนะ
ตัวนี้มันเป่ายาวเว้ย
แข็งเหอะแข็งแห้งแข็งแห้ง
ลองกินโง่แพ้
เอาเป่าสั้นๆนะนะ
อืม หาเมา
ไปดีบ
เฮ็ดนี่คนแข็งแห้งพี่น้องเอ้ยเป่าเข้านี่บยานเลยโอ้
มากระถามขึ้นบ่าเขาเนาะ
พอ
ขนาดขึ้นเทิงกระตูก็ยังไม่อ่านเลย
เบิ่งบาเพือกเพิ่นนี่เห็นสาวบ่ได้เพิ่นนี่นี่เฮ็ดคนเดียวแล้วนี่เพิ่นโอ้โห
นี่เด้
อย่าว่าอะไรนะมัน
โอ้เพื่องบักสูงๆจะเจ็บหมดอยู่
โอ้
อะไรพูดเลยนะเว้ย
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ขนข้าวขึ้นรถเนาะคันนี้ใส่ผู้สาวย่อเป่าข้าวเนาะ
พอขึ้นมันเดี๋ยวนี้มันทางขึ้น
อันนี้ บ่าวเพือกเพิ่นเฮ็ดคนเดียวเลยแน่แน่แน่บักเพือกบักเพือกเห็นผู้สาวนี่บ่ได้เฮ็ดรถนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โจมเลย
นี่มีแห้งแล้วมันนี่
สี่ร้อย
เวลาเล็กชูชองโตสี่สิบวะ
สี่สิบเขาเขียนเลขศูนย์สองโต๊ะเขาปลูกสี่สิบ
นี่นะ
สี่สิบตรงไหนวะ
แต่อยู่พักก้นอาจจะอยู่พักเนาะ
เอ้า
สมองเข้าครับไม่เท่าเลยมีน้ำเดียวนี่มัด
โอ้ยอยู่เดียวแค่สไตล์เดียวเป่าได้ก็เป่าได้ก็ได้นะ
ข้าวผัดแดงคือเดียวมัน
เขียนไว้อยู่เนาะ
อ่า
พันกับพันอันเดียวครับ
เขียนอยู่ พันแดง
ตัวนี้แหละพันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยพันสี่สิบ
พันสี่สิบให้ฟื้นเชื้อคืออยู่
มีเมียนะ
เจ้าแล้วแข็งแห้งพอวิกินข้าวอิ่มกินนี่นะ
มาเลย
แข็งแรงโอ้ยต่อยแห้งเต็กโจมกันเลย
กันเอาคือกันตัวตอนนี้แพ้ตุ๊ก
โจมโจมโจม
ย่อขึ้นโมแพ้
สองคนสองคนนี่ไปมาอยู่ทางนี้นี่หามเอาอืม แข็งแห้งนะ กินไก่กับหมูกันนี่เฮ็ด เอาแม่
ตัวเองถ้าไม่ยอมขึ้นนะ เอาโป๊กกระโดด
อย่าหัวนะหัวจะให้แก้วออกนะ หัวแบบมีเสน่ห์บ่ เต็มบาทเลย โอ้
จะยาน
คันนะ
มาโตมาเต้แหละ
ผู้ว่ารถไถ นี่นะ เฮ็ดโอ้ แม่เมนเยอะแกเมนเยอะแก นัดเจอนัดเจอ ผ่านไป ฮะ ไปก่อนแล้วแล่นมาตาราง เส้นทาง ข้าม เบรกก่อน เดี๋ยวก็ไฟตู เส้นทางก็สิยากๆจักหน่อยเนาะบ่อนนี่ก็ เพราะว่าเป็นห้วยห้อง ห้วยเนาะเป็นห้วยน้อย แต่ว่าน้ำแห้งแล้ว ใส่เกียร์สองไปเลยมัน ห้องนี้จะเป็นทางเนาะทางเข้าบ้านพระกิ้วทุกคนเลยเป็นทางเดิน นี่ ออกทางง่าย แข็งแรงไหมเอ่ย รถจักรเหรอ โอ้ลอยเลย พอแต่งพอได้นะ มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้ โอเค มาฮอดเล้าแล้วทุกคนเอ้ย นี่ กำลังขนเข้า ขึ้นเสร็จแล้ว โอ้ โอ้แข็งแรงขนาดเนาะ เอาเข้าขึ้นเล้าบาดนี้ ทางในนะเขาเจ้าจะทอกเนาะ จะทอกไว้เลยบ่ได้ใส่เป่าไว้เนาะทุกคนเนาะ อยู่เรานี่มีคอกเป็ดคอกไก่ได้ทุกคนนะอันนั้นก็เลี้ยงเป็ด ทางใน เป็ดเป็ดยังน้อยนะทุกคนเนาะ คอกเป็ดคอกหมูอันนี้คอกเป็ดตัวนั้นจะเป็นคอกหมู นี่แหละ เขตชนบทเฮา เอารถออกก็ต้องทุกคนเนาะมัน นี่จะเป็นญาติพี่น้องเนาะทุกคนเนาะมาช่วยเดี๋ยวปันเข้ากัน ช่วยเพิ่นช่วยโตเนาะทุกคนเนาะ หอมแห้งนี่นี่
ไม้ ไม้น้องพระแล้ว
จะเป็นข้าว
ได้
ที่ทอดเรียบร้อยแล้ว
ไปมีเงินไป เนี่ยมาเอาขาดเลยคือปลาจะใหญ่เลยขาดเลยถึงแควเลย
เข้ามาเบิ่งทางในทุกคนเลย มันก็สีมืดๆในจักหน่อย โอ้เข้าแล้วออกบ่ได้ที่นี่
ไปน้ำเลยเนี่ยมาเนาะโอ้เสียดายยังไง
อืมเรื่องไปอะไร
ระดับเหี่ยวแล้วก็ยัง
โอ้โห ไปเป่าประดับดีเลย เออขึ้นเล่าประดับดีชโลเลย
ไป
อืม พอเข้า
เออ ลองไป
อืมนี่ทอกแล้ว นี่เลยทุกคนนะเป็นวิถีชีวิต ปั่นข้าวปั่นนั่นแล้วก็ทอกใส่เล้า วิถีชีวิตวิถีชีวิต เขตชนบทลาวเราวิธีดั้งเดิม ปั่นแล้วก็สิได้ทอกมันนี่เขาเจ้าจะบ่ได้เอาไว้อยู่เป่า ง่ายแล้ว นี่จะเป็นวิธีการทอกข้าว
เฮ็ดแบบ
มือจุ๊บ น้ำท่วมเข้า
เฮ็ดภาพช้าเอามันอยู่ครับ
เออ เข้าท่วมโทรศัพท์แล้วนะ
แบก
โพน
เซียนแบกมาโยนมันกันนี่แหละ
โอ้รถจะซองล้อตู้คอนเทนเนอร์หันซ้ำใด พวกเราจักคัน โอ้
โยนมาจอดนะ
โอ้
ย่างพาจะถอยหมอนั่นกะ มันดุติ
มวนขนาดเนาะโยนน่ะโอ้โห
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาแหละ
อ้าววิถีชีวิต
เมื่อยกับเมื่อย
วิธีชาวบ้านของวิธีของชาวนา ปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วก็ทอกใส่เล้า
เมื่อยกับเมื่อย เมื่อยกับมือ
ข้าวสิทับแอวอะ
เบิ่งเขาโยนโยนฮอดพี่บ่ได้บ่ ฮอดนี่เลยนี่
อยู่นี่ไง
ฮอดนี่เลยนะ
ข้าแต่ประตูมันห้อมเนาะ จื้อไว้เด้อมันไปเฮ็ดเล้าก็เฮ็ดประตูกว้างๆเอามันสบาย
เล่นรถเข้ามาเลยเนาะ
เออปูรถหอนยามถอยขึ้นมาบุ๊บบุ๊บ
ถอยได้นั่นรถนี่แหละ
ได้เฮ็ดแบบเป็นครัวไปเลย แล้วแล้วบัดนี้เริ่มออกแบบแล้วบัดนี้
บ่ได้ บ่ซีเมนต์เลย
หาลายทุบไม่ใช่เจ้าของละ ก็
บอกเขาว่าบือก็เด้อ
บือก่อนยอมแล้วตอนนี้ คนน่ะ อยู่บ้านก็เงียบขนาดสูงเขาเจ้าออกเกี่ยวข้าวบ่ล่ะเกี่ยวข้าวปั้นข้าว หน้าเอ้ยบ่าวแก้วมีสองธงทุกคนนะ แล้วได้ธงหนึ่งไงธงหนึ่ง มีอยู่ผู้หนึ่งบ่
กันคัน
<laughs> กันขั้นเนาะ
ยอเป้าก็ได้แต่หันไปลำอะ
ทุกคน
คันคาย
สามเป้า
คนสมัยก่อนเขาเจ้าจะเอาแพร่นี่แหละเขียนหน้าเขียนตาไว้ทุกมื้อนี่ทันสมัยแล้วใส่หมวกใส่หยัง
โฮมเลยทุกโย เราหันนั้นโยกควางไปได้นะ
เจ้าเพิ่นมาก่อนใช่เพิ่นไข่เอาเบิดนี่ปีหน้านะ
เราค่อยพัฒนาเขาเราเอาควางได้นะ
เขาตีงัดรถ
แม่ตกดี
เสือมาแล้วบัดนี้
อ่าตะ
เสือเฮ็ดโบเฮ็ดแล้วบัดนี้
มึงเด้อมันปบเข้าดงเลยเด้อ
ชองเท่าไรหันชองแสนไป
สิได้เมื่อตู้แล้วใช่
ไม่หนี
อืม เฮ็ดบัดนี้เสือมาแล้ว
เชื่อมึงเด้อโอ้ย
เฮ็ดบัดนี้ นี่ทุกคนเอ้ยแปลงจักปั้นบัดนี้
กลับตัวไหน
เปลี่ยนใหม่
อันยี่เลยบอกเนี่ยกลับตัวไหน
เปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบใหม่บัดนี้มันเพละ ตอนได้มาเปลี่ยนใหม่เนาะ เพเลยบัดนี้ คนเข้า แปลงจักปั้นบัดนี้ มาออกเลย อืม แห้งเลย
มันนี่เสีย
โอ้ยได้เข้าลายแล้วบ่ตอนนี้เรือเล้าแล้วนี่ พอแล้วง่ายอยู่ <laughs>
สบายเลยไปเป็น
โอ้บาลาได้เข้าลายได้ปีนี้เลย
หลายที่สุด
ยังอีกบอนหนึงสิเต็มเล้าแล้วนะ เอาอีกทงนี่ละเต็มเล้าเลยบัดนี้
เว้ย จะมาหลังก็พูดของ
ยกโป้เลยปีนี้
เบิ่ง ปอเต็มเล้าเลยทุกคนเอ้ยพวกเข้าบาลา เฮ้ย ยังอีกบอนหนึ่งเนี่ยเอาอีกทงหนึ่งละ โอ้ทางข้างนี่มีเปาเข้าไว้ได้นี่ เอาอีกทงหนึ่งเต็มบัดนี้เพียงหมดเลยบัดนี้
เขาเอาเงินลงทุนปีหน้านี่
ลงทุนน้อยแต่ได้หลายทุกคนเลย โอ้ เอาอีกทงหนึ่งทุกคนเลย เต็มเล้าแล้วบัดนี้ ทงหนึ่งนั่นนี่เกือบเต็มเล้าแล้ว นี่ ตากแดดได้เหื่อออกเหื่อไปช่างมันจริง สำเร็จสำเร็จทุกคนทงหนึ่งยังอีกทงหนึ่งอืมแป๊บซี่แป๊บซี่ เบเบเบ
หัวฉลามใช้
เข้ามาเข้ามาเย็นเย็นปอเด้อเอาตู้มาเลยบัดนี้จะได้เอาอีกลังหนึ่งนี่
เย็นแน่ เย็นรถเจ้าฮะ
เอาตูไป
จะได้เอาอีกลังหนึ่งนี่คน
คือแน่เจ้านักสปอร์ตรถแน่คอทองแดงนี่
ว้านว้าว
เฮ็ดปีกายจนลักหลานงูแต่เฮาปีกายเลยบ่ได้กินกันเบิ่งงูเฮาเขาเบิ่งปีกายบ่หลายเนาะเฮาตะตองเนาะ
เย็นเย็น ใส่มาว่าจอกวะ
สามคนสี่คนเฮาปีกายเลย
ฮะกินเบียร์บ่ได้กินเป๊ปซี่นี่ ทางนี้กินเบียร์นี่
อัดแน่นี่อัดนี่อัดนี่
ทางนี้
อัดเย็นให้น้อง
กินเป๊ปซี่นี่
เท่าใด
ใครจะกินเบียร์ฮะเอาเลย
ไม่ได้ตั้งใจถิ่มนะ รู้สึกว่ามันจะหิวๆอีกแล้วเนี่ย
หากระตุกมาตัดเองนะ
จะจบมัน
ใส่หม้อแล้วนะ คุยโอ้จอกน้ำคุยบน
ฮะไฟไปจอกดอ ไอ้มีไอ้เงินสองเอ็ดพัน
กินจอกไปนี่มันกำไรกว่ากินจอกน้อย
มีสิบพันเชียว
มีลายกว่านั้นนะ
โอ้ระดับเหี่ยว
เนี่ยไปเซียนก็มี
ก็เดี๋ยวไว้ชื่อ iPhone สิบสาม Pro Max น่าเหี่ยวเนาะเป้าหมาย
สิบแปดพุ่นแหล้วเสียงกดเบอร์ก็มันคักนะ
ถ้าสิบแปดออกก่อนเนาะเออ
ยังมีเงินน้อยเพิ่นมีแต่เงินใหญ่เพิ่นเนาะ
ออกเบิ่งเนาะฮะ ออกเบิ่งเนาะเงินใหญ่ใหญ่จำได้
มาลงมานั่งพี่นะนั่งนั่งชูเนี่ยนะ
จางอ่อนทั้งหน้า
เขาได้จอดยัง
อืม
นั่งอยู่ไหมนะ
กินน้ำหวาน
นั่งชูเลยนะโอ้เบิ่งกันแม่หัวปะเท่าหัวยัง
เด้ค่ะจอก
มาแล้วเท่าอย่างน้ำตั้ม
เย็นเบียร์ให้เรา จอก
จะได้เตะการคอผู้เฒ่าอีกแล้วบ่
แม่แจเบียร์
เอามาเย็นนะสิโตเบียร์สิโต
สามเทื่อยังบ่หมด เดี๋ยว ไปเย็นให้เขากินแม่เบียร์ฮะ
เนี่ยชูเขาอีกก้อยกินเนี่ย
บ่บ่เหลือไปบุญคือว่าเห็นกินดีแท้
เขายากอยู่ระเบ้อแต่ว่า
แล้วว่ามักแบบซื้อบ่แล้วว่าแนวใด ถ้ามักแบบซื้อก็จกเงินออกมา สิไปซื้อให้ เด้เข้าอยู่เราว่าตักมาถ้วยนึง
มาได้เก็ตกิน
คั่วก่อน คั่วไปแล้วเอาละไปแล้ว
โอ้โห
ได้กินเบียร์กินเป๊ปซี่นี่เฮาเนี่ยบ่สนใจนะ
เท้าไปแล้วกิน
มาเคี่ยวมอบให้มันเลยฮะกวดนึงฮะ
จอกตัด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ตอนนี้จอก
เอาแม่เบียร์มาเย็นนะ
ยิ้มหนึ่ง
เดี๋ยว เอาแม่ต่อยเบียร์เอาแม่เหี่ยวเบียร์
มาแล้วเฮีย
อืม
มาแล้วนะเว้ย ไปบุญนั่นน่ะคือไปกรีกรี
เออจกเงินเท่าไรเท่าไรสามสี่แสนก็จกออกเจ็ดแปดแสน
ไปขายเบียร์บ่เป็นหยัง เปิดขายเบียร์
เป็นใคร
เอาโทรศัพท์มันเอาโทรศัพท์มัน
ใส่แค่รถ น้อยแก้วเนาะ
ฮะ
ใส่แค่รถ
เออไปยังนุ่มยังแน่นใช่แล้วล่ะ
แค่รถ
แค่แค่วยก็กับบายแค่แค่แง่แค่นั้นมันยังก็แค่สาววะนะบายแล้วล่ะ
เวลาแล้ว
เอาไหม
กินมาท่านอิ่มหมดไปละ
ไปแล้วอยู่นะ
ไปไป ไม่ไปไป
โอ้โพดแล้วโดนตังโกงนี่เออละ
ยันเมียกวางยันหมู
แหมเห็นบ่บัดเราเว้าบัดนี้
อันนี้นะ
อืม เจอเขียวตึกจักปันอยู่
โทรสิโมงคืนนี้ฮะ
มาเด้อมากินเบียร์น้ำบาล่าเด้อ
เบอร์ตัวเจ้า
เพิ่นได้เข้าลายนี่ โว้ กินบ่เบียร์
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะอะได้
โทรโทรสิโมงคืนนี้เดี๋ยวชากอยู่นี่
แป๊บสีไหน
อ้าวคนเข้าคนยังเรียบร้อยบัดนี้ เสาเมื่อยพักผ่อนบัดนี้ทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะไว้พอๆกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย